นี่แจกก่อน สติ๊กเกอร์ครับผม ครับ อันนี้ แจกให้เอาไปลองทดลองตีนะถ้ามันดีไม่ดีไงไปคอมเมนต์ในช่องเดี๋ยวพี่ทำมาแจกอันนี้ไปลองดูครับ นี่ครับ มีน้องๆมาขอสติ๊กเกอร์นะครับอ้าว
ขอบคุณครับ
ครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม ไหนดูปลาด้วยโชว์ปลาหน่อย
ครับ
นี่ใช้เหยื่ออะไรตกอ่ะ
ใช้กระดี่ครับ
ก็ดีสีอะไร
สีเขียวครับ
โอเค ครับผม
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะ
ครับ
สายวิ่งมาแล้วครับ ตึงแล้วก็อัดแม่มเลย ควับ ควับ ปิดเบรกนี้ ครับ
ครับ
โอ้ยินมินอะ
เบ็ดกาดมินหน่อยกลัวเขากำ
ใส่ใช้ได้เลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็พบกับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ วันนี้ผมก็พามาตกปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับ เหยื่อก็เป็นเขียดนะครับผม ก็เป็นหมายอ่างเก็บน้ำนะครับ เช้าๆนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ วันนี้ก็ปลาก็น่าจะกัดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้แต้มเปล่า นี่ครับคัน6ฟุตนะครับ เวท87นะครับ สายเป็น PE 1.5 ถัก9นะครับ ออฟใช้เวทอะไรอ่ะ
เบสครับ
ใช้เบส ก็ตีได้ทั้งเบสทั้งสปินนะครับ ผมก็ตกมานานแล้วเนี่ยทั้งหน้าดินทั้งเหยื่อจริงเหยื่อปลอมสารพัดเลย ตอนนี้รู้แล้วผมถนัดอะไรอ่ะ
ถนัดอะไรอ่ะ
ถนัดขวา
นั่นเลย ใช้เขียดใช้เหยื่ออะไรวันนี้นะ
อย่าเครียดนะดิ หมายนี้มันต้องเขียดเลาะเนี่ยตีเลาะชายป่าเลยเนี่ย เช้าๆอย่างเงี้ยแล้วมีลูกปลาขึ้นเนี่ยนะ มันมีลูกปลาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวปลาช่อนเนี่ยต้องมาไล่ครับลูกปลา เดี๋ยวเราตี พาฝูงตีชายป่าเคาะไปเรื่อยๆมีตัวโดนแน่อย่าเขียดยามเช้าเนี่ย แต่เขียดเรารู้สึกว่าจะตัวใหญ่เนี่ย เคยดูนารูโตะป่ะ
เคยดูแต่มิยาบิ
กบนารูโตะ
กบมิยาบิ
ฮู้ และยังไม่ได้ปลาเลย
ขนมอ่ะ
ขนมอะไรมึงมิยาบิไม่มี
ลูกอมหลิวตัวหัวยังมีเลย
ขนม
อ๋อ
ขนมที่เป็นไอ้เนี่ยเหรอจากญี่ปุ่นอ่ะ
เนี่ยไปแล้วไปเริ่มแล้ว จะตีหรือไม่ตียังไง
ตีดิ
กูไล่เขาดีก่อน
เอาแล้วแต่
เดี๋ยวไม่อยากแย่งนะ สีอะไรอ่ะ ได้ตัวแล้ว โอ้ยแกไปยืนนู่นยืนนู้นป่ะพี่โดน
ตัวเดียวทำเป็นคุยไม่เอา มึงก็เลิกไปนู่นดิผัดกัน ยืนแบ่งๆกันยืนเนี่ย
ว่ามันตีภาพเลยสวย เอาไปตีเลยเอาลื่นเออ
ลื่นแล้วมันนอนเดอร์แล้ว โอ้ยล้วงให้ล้วงปลาไงเนี่ย
ขอให้มึงลงป่าเลยเหรอยืนขนาดก่อน
นี่พลาดไม่ได้ล้วงยาวกว่า กิ่งอันเนี้ยมันห้อย
เออนะพี่แดงให้มึงไปก่อน
เอามึงลุยไปหักกิ่งอันนี้กูหน่อยดิ โอวาโลกี้ หัวเลย
กูแมะเนี่ยเพื่อเป็นหลักไง แต่ก็รูดไป
ให้เข้าขาให้ได้
เฮ้ยข้ามมาได้ไงอ่ะ ข้ามมาได้ยังไงอ่ะ
แล้วอะไรล่วงอ่ะ กัดนะครับ กัดแล้ว
นั่นไงว่าแล้วไง ว่าแล้วไง
กัดแล้วนะครับ
เฮ้ยไม่โตด้วยวะ
เอาดิ
ก็แหม ทีบกูเลย
ที่เมียกูล่ว
มึงก็พัดกันสิเอา
งนะ เดี๋ยวดิ
อยู่วะเห็นอยู่ ไม่ใจเลยนะแชมป์
อยู่ครับอยู่ครับวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้วครับเห็นไหมครับ สายวิ่งแล้วครับ ไปแล้วครับสายวิ่งแล้วครับ นี่ครับมันคาบเหยื่อเราวิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวพอสายหยุดปุ๊บแสดงว่ามันกินเหยื่อเราแล้วครับ
มันเหนื่อย มันเหนื่อย
ไม่เหนื่อยมันไปหาที่กินอยู่โอ้ยดูวิ่งยาวๆเลยครับนี่ครับ
เม็ดโตเลยนะเหี้ย
วิ่งยาวๆเลยครับ ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับยังไม่หยุดเลยครับเนี่ย เอาละหยุดแล้วครับ หยุดแสดงว่าปลาไปหยุดกินเหยื่อแล้วนะครับ
ตั้งหลักเลยดิ อยู่
ล้วงออกมาล้วงออกมา ล้วงออกมา ล้วงออกมาจากป่าล้วงมา ล้วงออกมา นี
เฮ้ย่
มาแล้วแต้มแรกครับผม นี่ครับ เป็นปลาช่อนสายแว้นนะครับ นี่ครับ
ไม่ต้องเชือดกู คือกูให้มึงล้วงนะกูไม่อยากล้วงไปอ่ะ
นี่ครับ
งั้นกูว่าได้อ่ะ
ก็ตีล้วงจาก ชายป่านะครับตียัดอย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวมันออกมากัดครับผม เขียดตัวใหญ่นะครับเนี่ย
เต็มเสื้อกูแล้ว
แต่ปลาช่อนออกมาได้ วางไหนครับวางนี้
วางลืม อย่างเงี้ยเต็มตัวแล้ว
เฮ้ยขึ้นนี้ขึ้นง่ายเอ้า อะไรนะ ไม่รู้อะ
ปลาลูกปลา
จริงป่ะ
โอ้
แป๊บ เอาละครับนี่สายแว้นอ้วนๆครับผม สำหรับหมายนี้นะครับก็ได้กันคนละ1ตัวนะครับ
เข้า
ปลาค่อนข้างที่จะเคี่ยวนะครับเพราะว่า
เนี่ย ผมจะไปซื้อเบ็ดปลาปิ๊กปลาไปร้าน
คนมาตกกันเยอะครับ เช้ากลางวันเย็นเลย
ซื้อเบ็ดละ
เดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันนะครับ
โคจระเข้นะครับเลยกลับของ
เดี๋ยวเราย้ายหมายครับผม
MX 500
นอบไปหมายไหน
บ้า MX 500
นอบหมายไหน
ครับผมเดี๋ยวพาไปละหารใหญ่ละหารคู่
ที่ได้ตัวใหญ่มาวานแล้วเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวจะไปดูกันเนาะอากาศวันนี้มัน ก็ กุญแจมีไหม
ทำไมอ่ะ
อากาศปีกจะได้เปิด
ไปครับ เดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่า
ดูที่กองที่นะข้างหน้านะ ขาดเกลี้ยงเลยอะ
ไปลุย เนี่ยออกไงครับ เอาละครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับสายวิ่งแล้วครับ สายวิ่งแล้วครับ สายวิ่งแล้วนะครับ เอาละครับ สายแว้นอีกแล้ว แต้มสองครับผม เขียดสดไม่อดตายครับ หมายอ่างเก็บน้ำตีตรงท่อระบายน้ำครับผม
ซื้อหมดเลย
ตอนนี้ก็พักกินข้าวก่อนนะครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยกัดเลย
กัดครับผมกัด
นี่ข้าวน้องครับ
กัดผมกัดนะ
เอา จะฆ่าทิศกันเนี่ย
เนี่ยนี่ปลา
โอ้ไปขาโหดหายแบบเหมือนโมโหเองอะออฟ กินหมดไหมเนี่ย
จานร้อย
กินหมดปะ
ไอ้เดี๋ยวไปกินไอ้นี่
กินหมดไหมเนี่ย
ไม่น่าหมด
ไม่หมด
เดี๋ยวใส่ถุงกลับกินบ้าน
แล้วตัดภาพไปอีกที
หมดไหมเนี่ย ไม่พอ
40 บาทใช่ปะ ข้าว
ข้าว40ของผมด้วยข้าว ของน้อง5 40
ออฟ
ครับผม
ข้าวไปไหนหมดอ่ะ
ไอ้ป๊อกไปดิ
ไอ้โน่ข้าวไปไหนหมด
ป้าเขาไม่ให้มา
ไม่ได้กดถ่ายนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นหมาย หลานะครับหลาข้างนานะครับ ใสสวยเลยนะครับตัวนี้ ใสใช้ได้เลยครับผม ประมาณสัก4 ขีดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนนะครับ หยุดวิ่งยังนะ
แล้ว
สายหยุดวิ่งยัง
แล้ว
เก็บได้แล้วป่ะเนี้ย ปิดก่อนให้เก็บไปตึงก่อน ตึงแล้วก็อัดแม่มเลย ควับ ควับ ปิดเบรกนิด ไปนู้นนะไปนู้นไปนู้น ไปนู้นไปนู้น เฮ้ยตัวสวยว่ะ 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 ลากขึ้นมาไม่ได้ปิดเบรก ไม่ได้ปิดเบรกนะครับ ปิดเบรกก่อนปิดเบรกปิดเบรกบนอะ นั่นแล้ว สองอะไรฝั่งนี้ยังไม่ได้ตีเลย
โอ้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 ดูตัวดูตัว นี่ นอนนอน
ไหนน้องเดี๋ยวดูครับนี่ครับ ส่งลึกๆครับผมนี่ครับ โอ้โห นี่ครับช่อนด้วยตกช่อนด้วยเขียดสดนะครับ ส่งลึกๆสุดซอยครับผม เป็นไงนะเว้ย
นอนน้อยครับเอ้ยนอนนอนครับดูตัวครับ
ใสสวยเลย สุดยอดครับ
มึงไม่เข้าไหนกูนะ
ลึก
โอ้
มันวิ่งไปกลางสระเลยกินริมแต่วิ่งกลางสระ
นี่ กูใจเลยนะ
ตัวเหมาะตัวเหมาะ สวยงาม สายวิ่งป่ะ กัดอีกแล้วไง สายวิ่งป่ะ ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อยสายวิ่งป่ะกัดอีกแล้วเหรอ
ตัดแล้ว
เฮ้ยสายวิ่งว่ะวิ่งว่ะวิ่งว่ะโอ้โหออกแล้วออกแล้ว ส่งไปเลย ส่งสายมาหน่อย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ หยุดแล้วครับเฮ้ยวิ่งว่ะวิ่งว่ะโอ้ยยิบไป ส่งหน่อยส่งหน่อยส่งหน่อย สายมันแน่น หยุดแล้ว กลืนแล้ว เก็บสายตึงก่อน ควับ ควับควับ
เบาแล้ว
หลุดแล้ว
หลุด
คาย
สายไม่ตึง
โอ้มันขายตั้งนานแล้ว
พี่จำไว้พี่
คายแม่โอ้โหนี่มันกบหรือกบ ไหนดูดิ
มันก็คืนถึงนี่อยู่นี่หว่า ไม่ถึงเบ็ด จะได้ไหม
ตัวไม่โต
ได้แล้วนะ มีตรงนี้พี่ตัวไหว เท้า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  เท้าแกล้งเดินแกล้งเดินแล้วเฮ้ยนิดหน่อย
ดอบ
ครับ
โอ้กินมิ่นอะ
เบ็ดกาดมิ่นหน่อยกลัวเขากำรีบวิดสวนเลย
นี่ครับเบ็ดกาดครับตีเข้ากำได้ครับ สายสวยนะน้อง
ครับ
อ้าวเบ็ดใหม่เป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยตัวไทยสวยว่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
นั้นน้อยครับโห
โอ้ยพอดีเลย
ไปตุ้มไอ้เหี้ย
กระโดดเหรอ
ฮะ
ย้อนแสงวะ
ต้องจังเลย
นี่ได้อย่างนี้ได้
ลูกพี่กับลูกน้อง กูตอนนี้กูเป็นลูกน้องแล้ว
ดูโอ้ทำไมนะ
เกี่ยวแม่หมดเลย
น้องปะ
ลงมาลงมา
เชือดเชือด
กันกัน
เชือดเลย เชือดเลย
มายัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย กัดหูแม่งไงซะ นี่ ตัวนี้ก็นับเป็นแต้มนะครับ ไหน
แค่นิดเดียว
กินจาน เวลามันกินไงนะตัวใหญ่น่ะมือใหม่เนี่ย
ครับ กินยังไง
ตึกเลยไหมเวลามันกินอ่ะ
ตึกครับลากมันดีครับ
สายสวยเนี่ย ใหญ่สุดเลยมั้งเนี่ยที่เคยตกได้เนี่ย
ถูกต้องครับมันตกมาหลายวันก็ตัวนี้ใหญ่สุดครับ
มือใหม่มือใหม่ครับ เทิร์นโปรซื้อเบ็ดใหม่โหเบ็ดใหม่นะเนี่ย ไอ้ความ
เป็นตะหมานนะ
วู้แกะเอง เลยแกะง่ายกินไม่ลึก เนี่ย แล้วไซส์นี้โอเคนะ ไซส์นี้ถือว่าไซส์ใช้ได้เลยนะครับเพราะปลาแถวนี้ คนเขาตกกันเยอะครับ นี่
ตกเฉพาะแบบยังไงมือโปรครับก็ดูนอนๆครับ
เชิญ
นอน
นอนดูนอนดูเอานะครับ
มือใหม่ได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
มือใหม่มือใหม่ไหมครับมือโปรครับนี่มือโปร
turn แล้ว turn แล้ว
แล้วเธอจะซื้อเบ็ด
ไปครับย้ายหมายดีกว่า โอ้โห เท่เลยตัวนี้หล่อเลยนะครับ
ก็โอ้โหครับมันก็พอได้ครับร้อนๆดูดิครับ
เนี่ย ย้ายหมายมานะครับ
เบ็ดใหม่มันก็หวานๆฮะ
เขียดไง เขียดปะ โหเขียดสด นี่ครับเขียดสด
เร็วๆจะพวกแย่งที่
ไม่อดตายครับผม เอาละครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ผลงานรวมวันนี้ครับ นี่ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาเทใส่กระมังดีกว่า ก็ ผลงานรวมวันนี้นะครับ ได้ปลา 2 2 4 6 8 9 ตัวเลขสวย ก็น้องเป้ได้กี่ตัว4เราก็น่าจะเท่ากัน นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินครับ ช่องนี้มีผลงานแน่นอนครับ ไซส์สวยนะ พอได้วันหนึ่งอะเอาไงล่ะ